นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ว่าภารกิจในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ได้เสร็จสิ้นแล้วขอให้นายกรัฐมนตรีได้ใช้เวลาเพื่อใช้ดุลยพินิจเพราะตนเข้าใจเรื่องนี้เราเคยเป็นแกนนำรัฐบาลเราเข้าใจว่าท่านจะต้องดูอะไรอย่างไรบ้างก็ให้เวลาท่านและให้เกียรติท่านด้วยนายจุรินทร์ระบุว่าตนมีความมั่นใจจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเราได้ ยี่สิบสอง ที่นั่งเที่ยวหน้าตนก็มั่นใจว่าต้องได้เกินและประชาธิปัตย์ก็เป็นหนึ่งพรรคการเมืองที่เราเสนอตัวเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดพรรคหนึ่งอย่างน้อยเราก็เป็นสถาบันทางการเมืองมีหลักมีเกณฑ์ในการตัดสินใจไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัวหรือของพรรคมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเราให้ความสำคัญสูงสุดกับประโยชน์ส่วนรวมของประเทศและเรายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราพูดชัดการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคประชาธิปัตย์ไม่เอาด้วยพูดชัดเจนมาหลายรอบแล้วจะแก้รัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นประชาธิปัตย์เราสนับสนุนและเคยเสนอไปแล้วด้วยเพียงแต่ร่างประชาธิปัตย์เจ็ดร่างมันผ่านแค่ร่างเดียวแต่ต่อไปถ้าต้องแก้อีกแล้วแนวทางมันเป็นไปตามทิศทางที่เรากำหนดเราก็พร้อมสนับสนุนแม้เราไม่ได้เสนอเองหรือแค่มีวาระเข้ามาพิจารณาในสภาประชาธิปัตย์ก็พร้อมแต่ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองและไม่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเหตุผลมันมีชัดเจนว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มีบทคุ้มครองประมุขของตัวเองไม่ว่าจะปกครองด้วยระบอบไหนก็มีบทคุ้มครองประมุขของตัวเองทั้งนั้นประเทศไทยก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราผิดแผกแตกต่างไปจากประเทศอื่นเพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นมาตราที่มีความจำเป็นเพื่อคุ้มครองประมุขของประเทศไทย